สวัสดีค่ะ <laughs> พ้อกันอีกแล้วค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะกะ ไทยโนโฟก Channel นะคะ มื้อนี้เนาะค่ะ อั่น มาเก็บเห็ดนะคะ อีกแล้วนะคะ แต่ว่าคิดว่ามันสิวายอีหลี <laughs> นะคะ แต่ว่าเพราะว่าเรามีหยังว่าติมีหยังสิมาบอกน้องเพิ่นนะคะ ส่งเข้ามาทาง อ่า inbox เข้ามาเนาะค่ะว่า อ่า เพิ่นอยากได้เห็ดไปเฮ็ดเชื้อ ไปเพาะเชื้อมัน เพิ่นคือสิทดลองเพาะเชื้อมันว่าซั้นเนาะค่ะ เราก็เลยนะคะ มามื้อนี้ก็เลยบอกเพิ่นว่านะคะ เดี๋ยวเอื้อยสิเก็บให้นะคะ ก็สิแบ่งให้เพิ่นว่าเอาดอกเฒ่าก็ได้ ดอกตูมก็ได้นะคะ เฮ็ด ซึ่งเราก็บ่ค่อยเข้าใจดอกนะคะ ว่าเอาไปเพาะเชื้อนี่ต้องเฮ็ดจั่งใดแหน่ เนาะค่ะ ก็เลยมาหาให้เพิ่นนะคะ ก็เลยต้องเอาขอ เอาไอ้นี่ไปนำเนาะค่ะเนาะ นี่นะคะ ก็เอาดอกบานดอกหยังมันนะคะ ก็เอาไอ้นี่ไปให้เพิ่นนำเนาะค่ะเนาะ เพิ่นสิได้ เราก็ลืมถามเพิ่นว่ามันต้องเอารากนำบ่ เอาโคนนำบ่นะคะ เราก็กันไว้นะคะ เพราะว่าเราคิดว่าเราคือสิบ่มาอีกนะคะ เห็ดป่านี่ก็คือวายแล้วอาทิตย์นี้นะคะ เราก็เลยนะคะ เอาอันนี้ไปฝากเพิ่นก็ถือว่าได้หลายหลายดอกเติบนะคะ อยากให้เพิ่นไปเพาะนะคะ ให้เพิ่นไปลองเพาะ มันเป็นภูมิปัญญาเนาะค่ะ เอามาใช้ในประเทศอังกฤษนี่ก็สิดีคือกันเนาะค่ะเนาะนะคะ ที่เพิ่นคิด อ่า อยากเฮ็ดนะคะ ก็เลยนะคะ ก็เลยมื้อนี้ก็ถือโอกาสนะคะ เก็บไปฝากเพิ่นนำนะคะ ก็สิได้ส่งไปให้เพิ่นนะคะ ก็อยาก อยากรู้นะคะว่าหลังจากเพิ่นเฮ็ดแล้วนะคะ ก็สิเป็นจั่งใดแหน่นะคะ ก็คือสิเป็นตาสะออนนะคะ เพราะว่ามักชอบ ชอบอีหลีค่ะ เคยเห็นเนาะค่ะ แต่ไท ไทบ้านเรานะคะ ยามเขาเจ้าเพาะเห็ดเฟือง เห็ดนางฟ้านี่ เบิ่งแล้วนี่จั่งแม่นงามหลาย สะออนหลายนะคะ มามื้อนี้ก็เลยถือโอกาสนะคะ เพิ่นทักเข้ามาเนาะค่ะ ก็บ่เคยรู้จักกับเพิ่นดอกนะคะ <laughs> บ่เคยเห็น บ่เคยรู้จักกันนะคะ เอ่อ ทาง Facebook นะคะ เพิ่นก็ inbox เข้ามาพอดีนะคะ เราก็เลยโอเค ก็เลยบอกเพิ่นไปบ่ยากนะคะ ก็นะคะ ก็ได้ ได้ให้เพิ่นก็หลายเติบนะคะเนาะนะคะ หลายเติบเลยนะคะ ก็สิเอาไปฝากเพิ่นนะคะ ก็เอาดอกใหญ่ๆนะคะ ดอกอันนี้ เพราะว่าก็บ่ได้หลาย เราก็ได้แกงใหญ่หนึ่งเนาะค่ะเนาะ ก็โอเคอยู่มื้อนี้นะคะ แกงใหญ่หนึ่งก็บ่คิดว่า <laughs> มายามใดก็มาด้วยความหวังนะคะ ว่าเขาสิอันนี้ แต่ว่าป่าทางนะคะ ทางเรา ทางเนาะ เอ่อ ออกไปโซนเพิ่นก็เริ่มออกแหน่ แต่ว่ามื้อนี้ก็คือสิ เอ่อ ป่านี้ก็คือปีนี้ก็คือสิเท่านี้นะคะ อืม ตอนแรกก็ว่า เออ อาทิตย์นี้ก็คือสิอาทิตย์สุดท้ายนะคะ <laughs> สุดท้ายแล้วก็มาอีกนะคะ แต่ว่าก็ประเด็นสำคัญเรามานะคะ เราก็ได้มาสูดบรรยากาศนะคะ เบิ่งนะคะ อ่า บรรยากาศสวยๆนะคะ อย่างสวยงามนะคะ อากาศสดชื่นนะคะ เช้านี้ก็ถือว่าแห้งแหน่ อากาศแห้ง คือฝนยังบ่ลงนะคะ ก็ประมาณช่วงบ่ายๆนะคะ ฝนก็สิตกแล้วนะคะ ก็นะคะ มื้อนี้ก็เลยเอามาฝากบรรยากาศนะคะ อากาศ <laughs> มาเอาอันโอโซนบ่โอโซน <laughs> <laughs> อากาศดีๆนะคะทางนอกเมืองนะคะต้นไม้ต้นไหลนะเป็นพันๆนะคะพันๆไร่แถวนี้เนาะค่ะเนาะ นะคะกะ จึงใดก็อยากขอบคุณนะคะขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่เข้ามาติดตามนะคะก็อยากขอบคุณหลายๆนะคะที่ติดตามเขามาชมเขามาแวะนะคะเอ่อตอนนี้นะคะให้เป็นกำลังใจให้ไทโนโฟกนะคะเนาะก็สำหรับมื้อนี้เด้อค่ะเด้อกะเท่านี้เด้อค่ะเดี๋ยวค่อยคุยกันใหม่นะคะในคลิปต่อไปนะคะกะแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ อันไปมื้อนี้เนาะค่ะบ่ได้หลายเด้อ <laughs> อันนี้เฮาเก็บดอกเถามันมาเนาะค่ะมีน้องเพิ่นนะคะส่งเข้ามาทาง message อ่าทาง inbox เนาะค่ะเพิ่นบอกว่าเอื้อยเพิ่นก็บ่เฮาก็บ่รู้จักกันเนาะนะคะเพิ่นอาจสิเห็นเฮานะคะใน Facebook นะว่าอยากให้เก็บมาแล้วส่งให้เพิ่นแหน่นะคะเพิ่นสิไปเพาะเชื้อเนาะค่ะเฮาค่ะก็เอามาให้ไปประมาณนี้ก็หวังว่าอ่าในการเริ่มต้นเพาะของเพิ่นเพาะเชื้อของเพิ่นก็สิน่าจะโอเคเฮาก็บ่แน่ใจนะคะคันถ้าจั่งใดเดี๋ยวปีหน้าค่อยว่ากันใหม่เนาะค่ะเนาะเพราะปีนี้มันก็วายแหน่จักหน่อยนะคะวายบ่แม่นจักหน่อยล่ะเริ่มสิหมดแล้วนะคะ นี่เราก็ได้น่าจะประมาณสิบ สิบกว่าดอกน้อยๆนึงเนาะค่ะเดี๋ยวสิส่งพัสดุไปให้เพิ่นนะคะซึ่งเพิ่นก็อยู่บ่ไกลเฮาคุยกันไปคุยกันมาก็แถวใกล้ๆในโซนเดียวกันกับเฮานี่แหละนะคะ แต่ว่าสะดวกเพิ่นสะดวกในการส่งไปให้เนาะนะคะเพิ่นว่า <laughs> เดี๋ยวอันน้องสิอันส่งไอ้ปลาจ่อมเพิ่นว่าเดะกุ้งจ่อมแล้วก็ไอ้ปูดองไปให้ว่าซั่นเพิ่นก็น่ารักน่ารักเพิ่นคือสิเกรงใจเนาะค่ะเนาะ อืมก็เลย <laughs> เก็บมาส่วนหนึ่งเนาะค่ะนี่